เราต้องไปหาน้องด้วยเพราะว่าน้องขาดเรียนหลายวันแล้ว สงสารแม่แม่เขาร้องไห้ตลอดเวลาเลย เดี๋ยวเราต้องไปหาน้องด้วยเพราะว่าน้องไม่ได้ไปโรงเรียนหลายวันแล้ว พ่อแม่อยู่ที่บ้านก็ร้องไห้ตลอดเวลาน่าสงสารพ่อแม่ของเขา
สองสาม
ดีเหมือนกัน เราเป็นเพื่อนกัน เราต้องช่วยกัน สงสารแม่เขา
หนึ่งสองสาม
ไปเราไปหาน้องเขาดีกว่า
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ดีเหมือนกัน เราเป็นเพื่อนกัน เราต้องช่วยกัน สงสารแม่เขา
ไปเราไปหาน้องเขาดีกว่า
ชีวิตมีเรื่องราวตั้งมากมาย
แม่แม่ฟิกอยู่บ้างไหม ไม่มีใครอยู่
สาม
ฟิกฟิกอยู่บ้านไหม
สาม
แม่แม่ฟิกอยู่บ้างไหม ไม่มีใครอยู่ แม่แม่ฟิกอยู่บ้างไหม
ไม่อยู่ ไปกับเพื่อนหลายวันแล้ว ไม่ได้กลับบ้าน ได้
แม่แม่ฟิกอยู่บ้างไหม
ไม่อยู่ ไปกับเพื่อนหลายวันแล้ว ไม่ได้กลับบ้าน
งั้นเราไปหาที่บ้านเพื่อนเขาดีกว่าไหม
ไปก็ดีเหมือนกัน
ไม่เป็นไรนะครับแม่ เดี๋ยวผมจะชวนเขาเข้าชมรม To Be Number One นะครับ
หนึ่งสองสาม
แล้วน้องเขาไปไหนครับแม่
หนึ่งสองสาม
งั้นเราไปหาที่บ้านเขาดีกว่าไหม
ไปไป
หนึ่งสองสาม
งั้นเราไปหาที่บ้านเขาดีกว่าไหม
ไปดีก็ดีเหมือนกัน
ไม่เป็นไรนะครับแม่ เดี๋ยวผมจะจะชวนเขาเข้า
หนึ่งสองสาม
งั้นเราไปหาที่บ้านเพื่อนเขาดีกว่าไหม
ไปก็ดีเหมือนกัน
ไม่เป็นไรนะครับแม่ เดี๋ยวผมจะชวนเขาเข้าชมรม To Be Number One นะครับ
หนึ่งสองสาม
งั้นแม่ฝากน้องเขาด้วย แม่เป็นห่วงมาก งั้นฝากดูแลน้องด้วย แม่เป็นห่วงเขามาก งั้นแม่ฝากน้องเขาด้วย แม่เป็นห่วงมาก
ที่เคยตั้งใจ ด้วยสองมือ
แม่มีที่พึ่งคือพระเจ้า แม่ขอพรจากพระเจ้าหลังละหมาดทุกเวลา ให้ลูกกลับมาเรียนหนังสือต่อให้จบ ให้มีงานทำเป็นที่พึ่งของน้องๆ
ทำให้เป็นไปอย่างเธอต้องกา
เอาเข้าไปละฮะ
โปรโมทโปรโมท
อ๋อธรรมดา
เฮ้ยพี่
ทำไมน้องไม่ไปโรงเรียนหนีออกจากบ้านด้วย มีปัญหาอะไรปรึกษาพี่ได้นะ เข้าชมรม To be number one ของพี่ ยินดีที่จะให้คำปรึกษา
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยพี่
สาม
เฮ้ยพี่
ทำไมน้องไม่ไปโรงเรียนหนีออกจากบ้านด้วย น้องมีปัญหาอะไรปรึกษาพี่ได้ มาเข้าชมรม To be number one ของพี่ ยินดีที่ให้คำปรึกษา
สาม
ทำไมน้องไม่ไปโรงเรียนหนีออกจากบ้านด้วย มีปัญหาอะไรปรึกษาพี่ได้นะ เข้าชมรม To be number one ของพี่ ยินดีที่จะให้คำปรึกษา
เดี๋ยวสอง
ตอนตอนก็เอาเลย
เยอะแยะ
หนึ่งสองสาม
ผมทะเลาะกับแม่มา ผมไม่อยากอยู่บ้านแล้ว
ก็เอามา
สองสาม
ผมทะเลาะกับแม่มา ผมหนีออกจากบ้าน
สาม
ผมทะเลาะกับแม่มา ผมหนีออกจากบ้าน